ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกจะถึงที่หมายต้องเดินเอาเองก็สาวกของพระโคโดมผู้เจริญเมื่อพระโคโดมกล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ทุกๆรูปได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งหรือหรือว่าไม่ได้บรรลุพรามผู้หนึ่งทูลถามพระผู้มีพระภาคพรามสาวกของเราแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสําเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งบางพวกไม่ได้บรรลุพระโคโดมผู้เจริญอะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัยที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่หนทางที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่พระโคโดมผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ทำไมน้อยพวกที่บรรลุและบางพวกไม่บรรลุพราหมณ์ เราจักย้อนถามท่านในเรื่องนี้ท่านจงตอบตามควรท่านเป็นผู้ช่ำชองในหนทางไปสู่เมืองราชคลึมิใช่หรือมีบุรุษผู้จะไปเมืองราชคลึเข้ามาหาและกล่าวกับท่านว่าท่านผู้เจริญข้าพระเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคลึขอท่านจงชี้บอกทางไปเมืองราชคลึแก่ข้าพเจ้าเถิดดังนี้ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษผู้นั้นว่ามาสิท่าน ทางนี้ไปเมืองราชคลึไปได้ครู่หนึ่งจากพบบ้านชื่โอนอ้นแล้วจากเห็นนิคมชื่โอนอ้นจากเห็นสวนและป่าอันน่ารื่นรมจากเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรมสะโบขอรณีอันน่ารื่นรมของเมืองราชคลึดังนี้บุรุษนั้นอันท่านพร่ำบอกพร่ำชีให้อย่างนี้ก็ยังถือเอาทางผิดกลับหลังตรงกันข้ามไปส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง ไปถึงเมืองราชคลืได้โดยสวัสดีพรามเออยอะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัยที่เมืองราชคลื้ก็ยังตั้งอยู่ท่านผู้ชีบอกก็ยังตั้งอยู่แต่ทำไมบุรุษผู้หนึ่งกลับหลงผิดทางส่วนบุรุษอีกผู้หนึ่งไปถึงเมืองราชคลืได้โดยสวัสดีพระโคโดมผู้เจริญในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจากทำอย่างไรได้เล่า ราะข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นพรามฉันใดก็ฉันนั้นแลที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่แต่สาวกแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งบางพวกไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ในเรื่องนี้เราจักทำอย่างไรได้เล่าเพราะเราเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น